สวัสดีครับพบกับรายการยังแจ๋วรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของผู้สูงวัยที่หัวใจยังแจ๋วผู้ไม่เคยแคร์กับคำว่าแก่ไม่ยอมแพ้ให้กับสังขาร ไม่สนใจตัวเลขของอายุเพราะทุกวันนี้ยังมีคุณค่า วันนี้รายการยังแจ๋วของเราพามาตะลุยตลาดไม่ได้มาชิมแต่มาเพื่อหาผู้สูงอายุทรงคุณค่า ลุงชวนชูจันทร์วัย หกสิบเอ็ด ปีที่เป็นผู้ก่อตั้งตลาดน้ำคลองลัดมะยมเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครแห่งนี้ครับ
จ้าสวัสดีจ้าขายดีไหมวันนี้ขายดีไหม ได้
และเป็นผู้ที่ทำงานรณรงค์ด้านต่างๆให้ตลาดน้ำคลองลัดมะยมเป็นตลาดรักโลกรักสิ่งแวดล้อมและเป็นเพียงตลาดน้ำเดียวในประเทศไทยที่เรียกว่าเป็นตลาดวิถีพุทธที่ปลอดเหล้าปลอดเบียร์ปลอดบุหรี่
ขายหมดแล้ว
เป็นตลาดธรรมะเป็นตลาดแห่งบุญและความดี ที่ชาวชุมชนร่วมกันลดละเลิกอบายมุขและคุณลุงชวนท่านนี้ยังคิดและสร้างสรรค์คุณธรรมเพื่อเยาวชนรุ่นใหม่และนี่คือที่มาของความแจ๋วในวันนี้ครับ
ก็ยินดีต้อนรับสู่เขาเรียกว่านาบัว นะครับที่นี่ก็จะเป็นบ้านอยู่ในน้ำนะครับดีอย่างนี้ครับปลวกไม่ขึ้นมดไม่มี <laughs> นะครับ ตลาดน้ำของเราเนี่ยนับถึงวันนี้ก็เก้าปีแล้วย่างปีที่สิบข้อแรกคือต้องการให้คนช่วยกันดูแลรักษาคลองวัตถุประสงค์ที่สองที่ตามมาคืออยากจะให้มีพื้นที่ขายของในชุมชนอันที่สามที่เรามองอยากเป็นรูปธรรมอยากให้คนในชุมชนมาเจอกันใหม่เมื่อคนมาเจอกันบ่อยๆเนี่ยก็คิดว่าปัญหาต่างๆในชุมชนคงจะช่วยกันทำได้วัตถุประสงค์เนี่ยสำเร็จไปได้มากพอสมควร ชุมชนจะเข้มแข็งได้บุคคลในนั้นจะต้องอย่างเช่นก็ต้องมีการรู้จักประหยัดสิ่งฟุ่มเฟือยอบายมุขต่างๆนั้นสิ่งหนึ่งในตลาดจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือจะไม่ขายบุหรี่เหล้าเบียร์ทางสสสนะครับก็เข้ามาเอาป้ายเข้ามาส่งเสริมเนื่องจากสิ่งเหล่านี้มันผมผมไม่ ไม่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 ดื่มไม่อะไรอยู่แล้วก็เลยได้เลย นะครับจากนั้นก็เริ่มเข้าเข้ามานะครับความจริงเราอาจจะมองว่าเรารังเกียจไม่ใช่นะครับเพราะว่าเรารู้ว่ามันหนึ่งเป็นเป็นเป็นสิ่งไม่ดีสุขภาพ ถ้าชุมชนเราขายของได้เท่าไหร่ก็ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินหมดก็คงจะไม่เข้มแข็งแน่นอนนะเงินก็จะหายไปกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยอะไรด้วยนะครับ ครับวันนี้เรามีกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับอย่างแรกก็คือเรียกว่ารายการอิ่มท้องอิ่มธรรมนะครับสนทนาธรรมกับผู้ที่สนใจธรรมะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราทำงานกันยังไงและเกิดอะไรดีๆขึ้นบ้างขอเชิญครับ
ขายะ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ
สิ่งหนึ่งที่เราคิดก็คือเรื่องเรื่องศาสนานะครับซึ่งมีพระคุณเจ้าเข้ามาร่วมแล้วก็นิมนต์ท่านใหม่ๆท่านก็เอ้ยลังเลนะปรึกษากันท่านก็เห็นด้วยเออผมก็บอกอนุญาตเลยครับพระคุณเจ้ามาได้เลย
เรารักษาคำพูดของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มีสตินะครับ วันนี้ก็อนุโมทนาที่พวกเรา ได้มาสรรหาแก่นอันเป็นที่พึ่งของชีวิตนะครับ
พระคุณเจ้าที่มานี่ก็อยู่ประมาณสามปีแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม่ค้าพ่อค้าก็นำอาหารการกินมาถวายพระพระก็จะได้พูดคุยสนทนาธรรมกันก็ตามสบายนั่งก็ตามสบายแค่เรียบร้อยก็พอไม่ต้องถึงขนาดเข้ามาแล้วมันอึดอัดนะครับพระคุณเจ้าท่านก็ส่วนใหญ่ท่านที่มาก็จะเป็นพระคุณเจ้าที่มีความรู้เรื่องศาสนาอย่างดีนะครับก็จะคุยกับญาติโยมได้ดีขึ้น
รักษาจิตรักษาใจน้อมระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ไหว้พระสวดมนต์ขยันปฏิบัติเอานะครับ วันนี้ได้ทำทานแล้ว ได้รักษาศีลได้เจริญภาวนาคือการฟังอย่างตั้งใจพิจารณาใคร่ครวญอย่างแล้ว
สิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คืออะไรครับพระเป็นสัญลักษณ์ของความดีเขาเรียกว่ามาขัดเกลา ความประพฤติพอพระมาประจำไม่กี่เดือนนะครับ ทางกระทรวงยุติธรรมหรือกรมคุมประพฤติก็เห็นว่าเรามีพื้นที่ที่จะฝึกผู้ถูกคุมประพฤติได้เพราะฉะนั้นพอมีภารกิจอื่นเข้ามาที่มันสร้างสรรค์สิ่งดีๆเนี่ยชุมชนไม่ไม่ปฏิเสธเลย ความสุขอยู่ไม่ไกลเลยในชุมชนนะครับ นอกจากนี้เรายังมีเจ้าหน้าที่ของกรมคุมประพฤติอาสาสมัครคุมประพฤติและก็ผู้ถูกคุมประพฤติมาทำงานประโยชน์ให้กับสังคมมาเก็บขยะในคลองช่วยกันดูแลคลองนะครับ นะครับเรามาทำสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่น่าละอายเลยทั้งสิ้น วัตถุประสงค์ที่เราให้มีการเก็บขยะในคลองเพราะว่าอยากให้ชาวบ้านเห็นว่าคลองต้องช่วยกันดูแล แล้วก็อาสาสมัครชุมชนก็มาช่วยกันให้เกิดความรู้สึกที่ดีขึ้นที่จะดูแลคลอง
วันนี้ผมมาเก็บขยะกับลุงชวนครับ ผมมีหน้าที่ขับเรือไปเก็บผักตบชวาครับ ที่มาทำทุกวันนี้ผมเป็นจิตอาสาครับ ไม่มีค่าจ้างครับ เส้นทางที่เราขับเรือเก็บขยะครับก็มีคลองลัดมะยมถึงคลองวัดโพครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับก็เหนื่อยบ้างครับแต่ผมเป็นจิตอาสาผมต้องทำเต็มที่ครับ
ตลาดคลองลัดมะยมไม่เหมือนตลาดทั่วไปเพราะไม่ใช่เป็นเพียงตลาดที่ใช้ขายของเพื่อหารายได้เท่านั้นแต่กิจกรรมสิ่งแวดล้อมที่ลุงชวนคิดนั่นก็คือการทำให้คลองลัดมะยมกลางกรุงแห่งนี้ใสสะอาดร่มรื่นบรรยากาศประหนึ่งยังอยู่ในยุคหลายสิบปีก่อน ซึ่งแทบจะหาคลองแบบนี้ได้ยากมากๆในปัจจุบัน
ทุกสัปดาห์จะต้องเก็บขยะเพราะเรามีตลาดทุกสัปดาห์และพวกนี้ทำด้วยทำด้วยความรู้สึกที่ว่ามันมันเป็นของของเรา มันเป็นคลองของเราตอนนี้เราก็ดีใจครับเพราะทุกคนมีความคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยว่ามันเป็นหน้าที่แล้วนะสิ่งเหล่านี้มันต้องทำต่อเนื่องตราบใดที่เรามีเรายังมีลมหายใจมองนะนะ เราทิ้งสิ่งของเราไม่ได้
วันนี้มีมาทำความสะอาดห้องสมุดให้ชุมชนค่ะ แล้วก็มีลงเรือเก็บขยะผักตบชวาค่ะ รู้สึกดีค่ะ เพราะว่า ถ้าอยู่ข้างนอกคงไม่ได้ทำ ขอบคุณที่ให้โอกาสให้มาพัฒนาหรือมาทำอะไรดีๆให้กับสังคมบ้างอะค่ะ
สาเหตุที่มาทำกิจกรรมที่นี่ประการแรกเลยนะครับ ลุงชวนคือต้นแบบที่ดี ซึ่งสามารถนำให้ผู้ต้องขังนำไปประพฤติเป็นแบบอย่างได้ ในด้านการดำรงตนเป็นผู้มีจิตอาสา เป็นแบบอย่างที่ดี น่าที่จะปฏิบัติตามของของเด็กๆอะฮะ
ผู้ถูกคุมความประพฤติจะได้เงื่อนไขในการบริการสังคมหกชั่วโมงเป็นการกล่อมเกลาจิตใจให้รู้สำนึกผิดชอบ ในการที่ตัวเองกระทำความผิดไป
ครับลุงชวนก็เป็นตัวอย่างให้กับวัยรุ่นนะครับได้ได้ มองเห็นคุณค่าของแม่น้ำลำคลองถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากเชิญชวนวัยรุ่นทุกคนครับ มาทำความดีสู่สังคมครับ
นอกจากจะทุ่มเทดูแลตลาดน้ำคลองลัดมะยมจนเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวแล้วลุงชวนยังยึดอาชีพการทำสวนอย่างแน่วแน่และมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงครับท้าทายกระแสการเปลี่ยนแปลงเพื่อรักษาพื้นที่เกษตรย่านชานเมืองให้เป็นมรดกสำหรับลูกหลานถึงกับเคยบอกไว้ว่าที่ตรงนี้มีแดดมีดินมีลมมีน้ำปีหนึ่งฝนตก ห้าถึงหก เดือนแล้วอะไรจะเหมาะมากกว่าการปลูกพืชล่ะ คุณลุงจึงได้ใช้พื้นที่สวนเจียมตนของตนเองเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นหลักสูตรชาวสวนสำหรับนักเรียนให้กับเด็กๆและผู้ที่สนใจในการทำสวนได้เข้ามาเรียนรู้
คือครอบครัวผมเดิมเนี่ยอาชีพก็คือเกษตรกร ก็คือทำนาพอเรียนหนังสือจบแน่นอนก็ไปไปไปทำงานรัฐวิสาหกิจอยู่พักหนึ่ง หลังจากนั้นก็สอบรับราชการได้นะครับรับราชการก็เป็นปลัดอีกอย่างนึงตอนนั้นก็มี ลูกสาวเล็กๆอยู่เราอยากจะเลี้ยงเองนะครับเหมือนกับปั้นมากับมือก็คิดว่าเงินเนี่ยเรายังไงเราก็ทำสวนแล้วก็มีเงินใช้แต่เราอยู่กับครอบครัวด้วยนะครับถ้าถ้าไปรับราชการก็คงไม่ได้มาทำตลาดก็กลับมาทำสวนก็ทำสวนทำปลูกทุกอย่างในสวนใช้ชื่อว่าสวนเจียมตนนะครับเพราะชื่อมันจำง่ายแล้วก็มันเตือนตัวเองดี เด็กที่มาเรียนกับเรามาศึกษาเราเนี่ยเขาอาจจะไปไปทำอะไรเขาอาจจะไม่ทำสวนหมดแต่เข้าใจภูมิศาสตร์เนี่ยถ้าทำเกษตรจะต้องทำยังไงแล้วเขาก็จะไปคิดเองว่าจะปลูกอะไรนี่เป็นหลักสูตรกว้างๆที่ว่าโรงเรียนชาวสวน เอาไว้สอนเด็กๆหรือสอนเยาวชนที่สนใจนะถ้าคุณทำน้ำเน่าอะไรเกิดอะไรขึ้นปลาไม่มีอะไรกินคุณก็จะไม่มีปลากินนี่คือวิธีสอนที่เราใช้อยู่เพราะเขาก็อยากมาเรียน
เรียกได้ว่านอกจากจะปลุกจิตสำนึกของคนในชุมชนแล้วลุงชวนยังเผยแพร่ความรู้ไปให้กับคนภายนอกด้วยน่าชื่นใจจริงๆและที่สำคัญลุงชวนยังมีกิจกรรมให้กับเด็กในชุมชนโดยวันนี้มีน้องภัคธรมาหาความรู้กับคุณลุงด้วย
นวลทองไงเนี่ยนวลทอง
ต้นอะไรครับ
ต้นมะตาดต้นมะตาด ต้นมะตาดเป็นไม้หายากด้วยแล้วคนคนมอญจะชอบปลูกไว้หน้าบ้านเพราะว่าลูกมันกินได้ อันนี้มะกอกฝรั่งเนี่ยใบกินได้ใบกินกับส้มตำนะครับกินสดๆได้เลย ถ้าถ้าเราเป็นคนพาก็ต้องบอกว่าเนี่ยมารู้จักต้นไม้ในสวน ย่านแถวนี้ชุมชนแถวนี้จะปลูกผักกินเองเยอะนะครับตั้งแต่โหระพากะเพราผักบุ้งแต่อันนี้ถึงไปดูเรื่องนี้ไม่มีอันนู้นมีอันนี้มีเนี่ยกินได้ทั้งปี
สิ่งที่ลุงชวนทำว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อชุมชนมากครับ การที่เรามาเป็นมัคคุเทศก์ก็จะช่วยให้เราทวนความจำไปด้วยว่า สวนมีมีต้นไม้มีประโยชน์อย่างไรบ้าง แล้วก็เวลาน้ำใสอ่ะจะมีสัตว์อย่างอะไรอยู่บ้างครับ ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยครับ ยังดีกว่าไปเล่นเกมอะครับเพราะมันจะทำให้สมองเสื่อมทำให้ครอบครัวและพ่อแม่ภูมิใจครับ แล้วผมจะทำทุกๆวันที่เราสามารถทำได้ครับ
กำลังใจสำคัญของคุณลุงชวนคือครอบครัวนี่แหละครับโดยเฉพาะลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนคนนี้ที่คุณลุงตั้งใจจะให้สืบทอดกิจการต่างๆและอาชีพการทำสวนของคุณลุงแต่สาวชาวกรุงคนนี้จะเจริญรอยตามคุณพ่อหรือเปล่านะ
พ่อก็ทำงานหนักมาหลายสิบปีแล้วค่ะทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อคนอื่นมาเรื่อยๆอย่างนี้ก็เพราะจริงๆงานทุกงานก็เหนื่อยอยู่แล้วแต่ว่างานอย่างนี้คือเราทำเพื่อคนอื่นโดยที่บางทีคนอื่นก็อาจจะไม่เห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่หรืออาจจะไม่เข้าใจก็มีบ้างที่คนรอบข้างหรือว่าคนในชุมชนจะไม่เห็นด้วยแต่ว่าพ่อก็ยืนหยัดแล้วก็ทำงานเรื่อยๆมาตลอดค่ะเราก็ได้เรียนรู้ผ่านสิ่งที่พ่อทำไปด้วยว่าจริงๆการทำเพื่อคนอื่นมันก็เหมือนการทำเพื่อตัวเราเอง เพราะว่าเราทุกคนก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะในทุกคนในชุมชนนี้ สิ่งที่พ่อสอนส่วนใหญ่ให้มีแนวคิดในการช่วยเหลือส่วนรวมช่วยเหลือผู้ผู้อื่นอย่างนี้มากกว่า <laughs> คือพ่อก็ไม่ได้บอกว่าจะให้สืบทอดต่อไหมแต่จริงๆหนูก็อยากจะลองทำต่อดูเหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้ ก็ภูมิใจในงานที่พ่อทำแล้วก็ภูมิใจที่ครอบครัวของเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่พัฒนาสังคมให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
การแบ่งเวลาส่วนหนึ่งของคุณลุงชวนในการคิดสร้างสรรค์ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมทำให้ลุงชวนบอกว่ามีความสุขใจและการได้ทำสวนอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ทำให้ยิ่งสุขกายสุขใจยิ่งขึ้นไปอีกทั้งสภาพร่างกายและจิตใจจึงพร้อมมากๆที่จะคิดทำประโยชน์เพื่อคนอื่นโดยลืมอายุไปเลยล่ะครับ
แต่ละวันก็ก็โดยทั่วๆไปก็ก็ดูแลในชุมชนอย่างเช้าขึ้นมาเนี่ย เจอกันทุกคนต้องสวัสดีค่ะลุงยิ้มแย้มแจ่มใสให้กันนะครับเป็นสิ่งที่ผมว่านี่เป็นสิ่งที่ทำให้เรา มีชีวิตชีวามีความกระฉับกระเฉงขึ้นเพื่อนเนี่ยไม่ไม่มีคำว่าเยอะ ถูกไหมครับยังไงก็ก็มีได้เรื่อยๆครับ ขายหมดแล้ว เท่าไหร่เดียว ผมเดินทั้งวันแล้วผมเดินเร็ว นะครับอาศัยเดินเป็นหลักถ้าหยุดนิ่งๆเมื่อไหร่กล้ามเนื้อก็จะเหี่ยวสมองก็ต้องอ่านหนังสือต้องคิดต้องทำไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ทำเป็นภาระสิ่งที่คิดว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ต้องทำเมื่อเรายังยังเดินได้ก็ต้องเดินผมไม่รู้ความรู้สึกว่าผมอายุหกสิบเลยแต่สิ่งที่เรามีคือประสบการณ์ ความคิดความนิ่งเราสูงอายุนี่มีประโยชน์ทั้งนั้นหน้าที่หนึ่งของผู้สูงอายุคือมีอะไรที่จะปลูกฝังลูกหลานให้คนรุ่นต่อไปได้ได้สืบทอด วิธีการปลูกฝังหนึ่งทำให้ดู ทำอะไรที่เขาเห็นว่า เรามีอะไรที่จะต้องถ่ายทอดให้เขาเห็นให้เขารู้ให้เขาได้ปฏิบัติและให้เขาเลือกเราก็มีหน้าที่ส่งคบเพลิงให้ผู้มารับไม้ต่อ เราจะส่งคบเพลิงที่โชติช่วงชัชวาลหรือส่งถ่านมอดๆให้เขา ให้ก็อยู่ที่เราว่าเราเราจะคิดกับตัวเรายังไง
นี่แหละคือคมคิดของยังแจ๋วของเราท่านนี้ลุงชวนชูจันทร์ผู้นำตลาดธรรมะละอบายมุขสร้างสรรค์คุณธรรมเพื่อเยาวชนรุ่นใหม่แจ๋วที่สุดเลยแหละครับคุณลุง
นะครับจะไม่อยู่เฉยๆแล้วก็รอ คนอื่นมาดูแล นะครับถ้าเราทำไม่ไหวก็หมดลมหายใจแล้วก็หยุด
ยังแจ๋วค่ะ